สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟอร์ด แอปเปิล นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับและเรามีอีกหนึ่งรถอีกหนึ่งรุ่นที่จะรีวิวให้พี่ๆแฟนเพจได้ชมกันนะครับด้านหลังผมจะเป็นรถรุ่น Raptor ดีเซลนะครับคันนี้ราคารถ 1,769,000 บาทนะครับกับสีเทาแลมโบเพิ่มสีอีก 10,000 บาทนะครับราคารถก็จะเป็น 1,779,000 บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่มาพร้อมกับเทอร์โบ 2 ลูก bi-turbo นะครับแรงม้า 210 แรงบิด 500 นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล EcoBoost เครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่ทำออกมาสำหรับตัว Next Gen Ford ของเรานะครับคันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้างเรามาดูกันว่า Raptor ดีเซลคันนี้แต่งรอบคันอะไรกับลูกค้าบ้างเรามาดูกันนะครับก็ด้านหน้าก็เป็น standard จากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็กันชนหน้า Raptor นะครับพร้อมกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับไฟหน้า Matrix LED เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็น Raptor เบนซิน Raptor ดีเซลใช้ตัวเดียวกันนะครับเป็นไฟ Matrix LED ที่ปรับสูงต่ำอัตโนมัติเวลาเรา ขับเส้นทางที่มันไม่มีแสงนะครับไฟเขาจะปรับยิงไปด้านข้างอัตโนมัติเลยนะครับนี่ไฟ Matrix LED นะครับก็จะมีเฉพาะที่เป็น Raptor นะครับเบนซินดีเซล Wildtrak ขับ 4 Stormtrak ขับ 2 ขับ 4 Everest ขับ 4 ที่ใช้ไฟ Matrix LED นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าของ Raptor เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้มันแบบมีความกว้างมากขึ้นนะครับเครื่องเล็กแต่เน้นเทอร์โบนะครับก็ต้องมีช่องระบายความร้อนให้มันออก ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แบบนี้เลยสำหรับตัว Raptor นะครับด้านล่างก็เป็นกันชนหน้า Raptor standard จากโรงงานพร้อมเซ็นเซอร์หน้า 6 จุดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะเป็นไฟแสงสีขาวนะครับแล้วก็สามารถกดใช้ไฟตัดหมอกตรงใต้พวงมาลัยได้นะครับแล้วเราขับทางที่มันฝนตกหิมะลงต่างๆเราก็เปิดใช้ไฟตัดหมอกได้เช่นเดียวกันนะครับเซ็นเซอร์เรดาร์ด้านหน้าตัวนี้กรณีถ้าเราจะใช้งานระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็คือถ้าเรากดแป้นพวงมาลัยตรงด้านซ้าย จะมีให้เรากดล็อกความเร็วให้รถวิ่งโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมาคอยเหยียบเบรกนะครับเพราะว่ารถเขาจะเบรกให้อัตโนมัติด้วยนะครับเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับเราขับยืดความเร็วเท่าไหร่รถคันหน้าหยุดรถเราก็หยุดตามนะรถคันหน้าออกตัวรถเราก็ออกตัวตามนะครับระบบ Adaptive Cruise Control จับคู่กับระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับก็มีเซ็นเซอร์เรดาร์อยู่ใต้กันชนตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างครับเรามีแผ่นกันกระแทกด้านล่างให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นสีอลูมิเนียมแบบนี้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับเพราะว่ารถรุ่น Raptor เนี่ยเขาจะเป็นรถสไตล์ออฟโรดเราวิ่งเส้นทางที่เป็นดินหินของแข็งเนี่ยมันไปอัดกระทบเครื่องยนต์ให้เกิดความเสียหายได้นะครับ Raptor เขาก็เลยมีแผ่นกระแทกให้มาด้วยนะครับตั้งแต่เป็นตัวที่เป็นดีเซลเบนซินมีให้แล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็เวลาเราขับทางออฟโรดมีการกระโดดการเหินต่างๆเนี่ยก็จะ save เครื่องยนต์ไม่ให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายนะครับพวกคอมแอร์ต่างๆหม้อน้ำอยู่ด้านหน้าเครื่องทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้รถเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาเราขับทางที่เป็นออฟโรดนั่นเองนะครับ ชุดแต่ง Raptor เนี่ยก็ แต่งตั้งแต่ตัวที่เป็น Next Gen Sport Wildtrak XLT นะครับแต่เนี่ยเป็น Raptor แท้เลยนะครับตอนนี้ก็มีชุดแต่งออกมาแล้วสำหรับตัว Raptor ของเรานะครับถ้าเห็นแบบนี้ก็จะเป็น Raptor แท้นะครับ ในส่วนของด้านบนบ้างนะครับด้านบนฝากระโปรงนะครับก็เป็นสไตล์เส้นขอบมุมตัดนะครับที่ทำออกมาให้มันลู่ลมได้ดีรับลมได้ดีนะแล้วก็พร้อมช่องระบายความร้อน จากเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะเป็น ที่ระบายความร้อนจากเครื่องยนต์นะเวลาเราขับรถอยู่เนี่ยลมเข้าที่ด้านหน้ารถเนี่ยลมมันจะไปหมุนเวียนภายในเครื่องยนต์นะแล้วก็ออกจากช่องตัวนี้นะครับก็เป็นการระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ได้นะครับก็มีตั้งแต่ตัวที่เป็นเบนซินแล้วก็ดีเซลนะครับที่เรียกว่าเป็นตัวที่ระบายความร้อนจากด้านบนฝากระโปรงนะทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์ของตัว Raptor ดีเซลกันบ้างนะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีการอัปเกรดมีความแตกต่างจากตัวที่เป็นเบนซินมากแค่ไหนกันนะครับ Raptor ดีเซลจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลนะครับ4สูบแถวเรียงเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo แรงม้า 210 แรงบิด 500 นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Eco Blue เครื่องยนต์ Panther นะครับก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับของเหลวจะอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฉีดกระจกก็คือกระปุกฝาสีน้ำเงินแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นเป็นสีเขียวมีตำแหน่ง max แล้วก็ min บอกอยู่นะครับเราก็ดูความพร่องของของเหลวต่างๆได้นะฝากจากฝั่งซ้ายเลยนะครับแล้วก็หม้อลมเบรกเราเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ Electronic Brake Booster นะครับนี่เป็นเบรกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับก็เทอร์โบ2ลูกเป็น bi-turbo นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์เราก็มีการวางตำแหน่งของตัวแผ่นโฟมตัวนี้นะครับแผ่นโฟมเนี่ยเขาจะช่วยการลดการสั่นของเครื่องยนต์แล้วก็ลดเสียงได้ด้วยนะก็ มีพามาตั้งแต่ตัวที่เป็น Next Gen ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ XL Plus XLT มีแผ่น โฟมตัวนี้มาให้แล้วนะครับ ช่องด้านหน้ากว้างขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าช่องด้านหน้าเนี่ยมันมีความกว้างมากขึ้นนะครับก็ทำให้อากาศเนี่ยมันไหลหมุนเวียนได้ดีภายในเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่ตัวเดียวกับ Wildtrak ขับ4นะครับหรือจะเป็นตัว Stormtrak ขับ4 Everest ขับ4ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันคือดีเซล 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับ ตัวพัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีการปรับปรุงใหม่อัปเกรดใหม่ให้มีตัวรีเลย์คอยวัดอุณหภูมินะครับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัวพัดลมไฟฟ้าด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะสำหรับตัวเครื่องยนต์สำหรับตัวพัดลมไฟฟ้าที่มีตัวรีเลย์คอยวัดอุณหภูมิอยู่นะครับ ท่ออินเตอร์เราก็ออกแบบใหม่ให้มันมีความยืดหยุ่น มีความแข็งแรงแล้วก็มีความเหนียวมากขึ้นนะครับนี่แบบนี้เลยนี่แล้วพอฟอร์ดเนี่ยเขามีการออกแบบมาแล้วนะว่าท่ออินเตอร์ตัวนี้จะมีการใช้งานที่ยาวนานนะครับ แล้วก็กล่องฟิวส์เราสามารถเปิดกล่องฟิวส์ตัวนี้เนี่ยกรณีถ้าลูกค้าจะต่อสปอตไลท์เพิ่มนะครับจะต่อช่องไฟเพิ่มเนี่ยสามารถแกะกล่องไฟตัวนี้มาต่อช่องไฟได้นะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาจะมีปุ่มสวิตช์ blank แล้วก็สามารถเปิดระบบจากที่ภายในห้องโดยสารได้นี่คือกล่องฟิวส์ที่ต่อไฟเพิ่มนั่นเองนะครับแบตเตอรี่ AGM 12 โวลต์ 80 แอมป์แบบนี้เลยจะมาพร้อมกับที่เป็นตัวเกียร์ออโต้สำหรับตัว Next Gen Ford ของเรานะครับเกียร์ออโต้ต้องเป็นแบตเตอรี่ AGM นะครับก็เป็นแบตลูกใหญ่นะครับที่เน้นการใช้งานไฟค่อนข้างเยอะนะครับการจ่ายไฟมันก็จะเสถียรมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าแบตลูกใหญ่เลยนะครับจับคู่กับไดชาร์จหรือ alternator ของเราเนี่ยจาก110 210 เราเปลี่ยนมาเป็น 250 แล้วนะเป็นไดชาร์จลูกใหญ่นะก็จับคู่กับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ AGM นะครับกล่องฟิวส์ติดกับแบตเลยนะครับการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์ Next Gen ทั่วไปเนี่ยซ้ายของเหลวขวาคือแบตแล้วก็ฟิวส์นะครับก็เป็นการวางตำแหน่งใหม่ให้มันระหว่างของเหลวกับไฟเนี่ยมันอยู่ห่างกันนะครับท่อน้ำยาเดินใหม่ไม่ผ่านเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะทำให้แอร์เนี่ย เวลาผู้โดยสารเปิดใช้งานแอร์เนี่ยแอร์มันเย็นขึ้นนะครับนี่เราจะสังเกตคือเขาจะตีท่อเลยไม่ให้ติดกับเครื่องยนต์ให้เกิดความร้อนนั่นเองนะครับ ทีนี้ด้านข้างของตัวรถ Raptor คันนี้กันนะครับ ด้านข้างก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเราเปลี่ยนแค่แม็กแล้วก็ยางนะครับคันนี้ก็ไม่ได้ยกไม่ได้อะไรนะก็ใช้เป็นความสูงเท่าเดิมจากโรงงานอยู่นะครับยางใช้ยางของ Toyota Open Country เป็นยาง RT นะครับเป็นยางที่เรียกว่าเน้นออฟโรดเน้นทางเรียบนะครับซีรีส์ยางเราใช้ 305/55 R20 ยาง 305 กับยาง 33 หรือ 35 เนี่ยความแตกต่างคือ 305 เนี่ยหน้ายางมันจะกว้างกว่านะครับถ้า 33 หรือ 35 เนี่ยจะเน้นขอบที่มันหนาขึ้นเน้นการเกาะถนนได้ดีเพราะว่าหน้ายางมันจะกว้างขึ้นนะครับใส่แม็กแวมไพร์ลายยอดฮิตลายกระแสตอนนี้เลยนะครับนี่สีดำด้านแบบนี้เลยของแวมไพร์แบบนี้นะครับก็จับคู่กับยางที่เป็นของ Toyo Open Country RT ยางโตโยตอนนี้ก็เป็นที่นิยมสำหรับตัวที่เป็นกระบะ Next Gen นะครับหรือพวก Everest ต่างๆก็ใช้โตโยกันนะเพราะว่าเป็นยางที่เป็นยางญี่ปุ่นอย่างดีเกรดพรีเมียมเลยนะครับก็เน้นการลุยเน้นการขับทางเรียบนั่นเองนะครับ ดิสเบรก4ล้อดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับการมีดิสเบรก4ล้อเนี่ยข้อดีคือถ้าเราเปิดระบบ Adaptive Cruise Control ให้รถมันวิ่งโดยอัตโนมัติแล้วก็มีเบรกช่วยการเบรกรถเนี่ย4ล้อเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันเบรก smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมีระบบเบรก ABS ป้องกันล็อกนะครับ EBD การจัดเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถ และที่สำคัญ Raptor เรามี ROM กันรถพลิกคว่ำแล้วก็ HLA Hill Run Assist นะครับแล้วก็มี Diff Lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยนะในการขับเส้นทางที่เป็นออฟโรดนะครับก็ถือว่าระบบความปลอดภัยครบครันสำหรับตัว Raptor ที่เป็นดีเซลนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วนะครับตอนนี้ดีเซลก็คือลูกค้าจองเข้ามาเยอะนะครับก็ตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจ จองจัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถได้เลยนะครับล้อเดิมของ Raptor เขาเป็นยาง BF ขอบ 17 นะครับแต่ลูกค้าอยากได้เป็นขอบ 20 ก็อัปเกรดยางให้มันดูมีความสวยมากขึ้นมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับจับคู่กับปีกนกที่เป็นปีกนกอิสระบนล่างคู่หน้าเลยนะครับก็เป็นการยึดเกาะให้รถมันมีความทรงตัวที่ดีขึ้นในการเข้าโค้งความเร็วกระโดดการเหินกับเส้นทางที่เป็นออฟโรดได้ดีนะครับ แก้มข้างนะครับจะมีช่องที่จะระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ออกด้านข้างได้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะก็คือรถสีอะไรกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยมีกล้อง360องศามีไฟสองเท้า กรณีถ้าเรา ปลดล็อกประตูรถเนี่ยไฟสองเท้าจะเป็นไฟ LED แสงสีขาวแล้วก็เพิ่มแสงสว่างจากเส้นทางที่เราเปิดประตูรถกลางคืนนะครับก็เราสามารถดูเส้นทางที่เป็น พื้นได้ว่ามีอะไรสิ่งกีดขวางอะไรหรือไม่นั่นเองนะมีกล้อง360องศารอบคันให้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ blind spot เซ็นเซอร์ blind spot เนี่ยเวลาเราขับรถอยู่รถมาด้านข้างซ้ายขวานะครับจะมีเซ็นเซอร์กระพริบตรงกระจก ให้เรารู้นะว่ามีรถมาด้านข้างซ้ายขวานั่นเองนะเป็นระบบเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวท็อปสุดสำหรับตัว Next Gen ของเราแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยครบแล้วนะครับบันไดข้างนะครับเป็นแบบ Raptor เซาะร่องนะครับตัวนี้ก็เน้นการขับขี่ออฟโรดได้ดีนะครับลดการกระแทกตัวนี้เราลดการชนได้ด้วยนะถ้ามีเกิดการชนอะไรต่างๆเนี่ยบันไดข้างตัวนี้เขาจะเสียหายค่อนข้างยากนะเพราะว่าแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็มีคำว่า Raptor ตัวนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้าเราขับทางเส้นทางที่เป็นออฟโรดเนี่ยถ้าดินมันมาติดอยู่ตรงบันไดข้างเนี่ยเราสามารถทำความสะอาดง่ายนะเพราะว่าเขาเซาะร่องมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถทำความสะอาดง่ายแข็งแรงทนทานแบบนี้เลยนะสำหรับตัวบันไดข้างของ Raptor นะครับ เบ้ารองมือใส่ รอบคันให้กับลูกค้าเวลาที่เราเปิดประตูรถเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยกับสีรถนั่นเองนะครับกันสาดติดเพิ่มเติมฟิล์มติดแล้วนะครับแล้วเราก็เพิ่ม rack หลังคาของ Hamer นะครับนี่ Hamer Rack Hamer Rack เนี่ยก็เอาไว้ใส่เวลาเราไปแคมปิ้งปิกนิกท่องเที่ยวออฟโรดใส่สัมภาระนะครับใส่กระเป๋าเดินทางสามารถรัดของได้นะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงนะสำหรับตัว Hamer Rack ของเรานะครับก็ถือว่า ทรงแบบนี้มันจะไม่แบบดูแบบเกะกะอะไรมากมายนะเพราะว่ามันแบบเรียบๆบางๆใช่ไหมแต่ใช้งานได้จริงนะครับ กุญแจแบบ smart keyless นะครับเราสามารถปลดล็อกรถล็อกรถอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถดึงสลักกุญแจออกมาได้นะครับก็สามารถล็อกแบบ manual ได้นะครับกรณีถ้าเราใช้ไปกุญแจไปแล้วเกิดกุญแจเกิดความเสียหายนะครับเราก็เอาสลักเนี่ยมาล็อกแบบ manual ได้นะครับหรือกรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถเรากลัวเด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่นะครับเราก็สามารถล็อกประตูแบบไม่ให้เด็กมาเปิดประตูเล่นได้นะครับนี่ ประตูฝั่งผู้โดยสารนะเขาจะมีปุ่มล็อกเด็กตัวนี้นะครับเราสังเกตว่าเป็นรูปเด็กใช่ไหมเราก็เอาสลักกุญแจนะครับมาล็อกเด็ก แบบนี้ก็จะเป็นการล็อกเด็กที่ไม่ให้เด็กเขามาเปิดประตูเล่นได้เวลาเราขับขี่นะก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ Ford เนี่ยเขามีมาถือเป็นการออกแบบที่ดีสำหรับตัวผู้โดยสารที่เป็นเด็กนั่นเองนะครับก็ไม่ให้มาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่นั่นเองนะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายของเราใส่เป็น ของ Hamer นะครับเป็นฝาปิดกระบะท้าย Hamer แบบไฟฟ้าเลยนะครับสามารถกดเลื่อนไฟฟ้าเปิดปิดได้นะแบบนี้ของ Hamer เลยนะครับก็ใช้งานได้จริงนะครับของ Hamer นะครับ ก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับเราก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ด้านท้ายใส่สติกเกอร์คำว่า Raptor เป็นสีดำแบบนี้ตามแบบฉบับของโรงงาน Ford ที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ แคสซีชิ้นเดียวสำหรับตัว Raptor กระบะของเรานะเน้นการบรรทุกเน้นการวิ่งที่เป็นเส้นทางออฟโรดได้ดีความแข็งแรงของแคสซีเนี่ยความหนาเนี่ยถือว่า8มิลเลยนะครับก็เป็นเหล็ก หนาอย่างดีเลยนะครับมีเหล็กเชื่อมแคสซีฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วยนะครับก็เป็นทำให้แคสซีเนี่ยมันไม่คดไม่งอไม่เบี้ยวในอนาคตนะครับโช้ค บวกคอยสปริงด้านท้ายนะครับแล้วก็มีวัดลิงก์นะครับอยู่ที่ใต้เพลาด้วยนะครับก็ช่วยเวลาเราขับที่เป็นทางที่เป็น หลุมเป็นบ่อนะครับหรือขึ้นคอสะพานเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยมันมีความนุ่มนะครับเพราะว่าเรามีวัดลิงก์คอยยึดรถให้มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดรถนะครับไม่ให้รถเนี่ยมันมีการเอียงการโยกนะครับก็ทำให้รถเนี่ยมัน smooth มากยิ่งขึ้นเวลาเราขับที่ทางที่เป็นออฟโรดนะครับ ไฟท้ายแบบ Full LED พร้อมกับเซ็นเซอร์ blind spot ด้านท้ายนะครับนี่ไฟท้ายแบบ Full LED เลยไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยแบบ LED ทั้งหมด อะคริลิกคำว่า Raptor เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับโลโก้ Ford สีดำพร้อมกับกล้องถอยหลังเวลาเราถอยหลังเนี่ยภาพจะไปออกที่จอ Sync 4A 12 นิ้วภายในห้องโดยสารนะครับ กันชนท้ายนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 6 จุดเลยนะครับพร้อมกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับระบบปลอดภัยถือว่าเรียกว่าครบครันเลยนะครับก็คือว่าเราเนี่ยถอยหลังทีนึงเนี่ยเราดูทั้งภาพดูทั้งเสียงได้นะครับ หูลากสองข้างซ้ายขวาตัวนี้ก็สามารถลากจูงได้นะครับก็ถือว่าเราเนี่ยสามารถลากจูงกับรถคันหลังได้นะครับ กันชนท้ายเดิมจากโรงงานของ Raptor นะครับ นี่เราปิดแผ่นฝาปิดท้ายของ Hummer ลูกค้าก็จัดใส่ของ ด้านฝากระบะได้นะครับก็ล็อกได้นะครับพอเราปลดล็อกกุญแจรถปุ๊บเนี่ยฝาตัวนี้เขาจะล็อกกับประตูรถเลยนะครับถ้าเราล็อกรถอยู่นะครับ เราจะไม่สามารถเปิดได้นะครับหรือเราปลดล็อกรถปุ๊บเนี่ยกุญแจ ฝาท้ายก็เปิดได้นะเป็นการทำงานร่วมกับระบบ central lock ของประตูฝาท้ายนะครับลูกค้าก็สามารถใส่ของมีค่าได้เลยนะครับ ในส่วนของถ้าเราไปแคมปิ้งปิกนิกเนี่ยเราจะมีช่องไฟสำหรับเวลาเราไปต่อช่องไฟเพิ่มนะครับ12 โวลต์ช่องไฟ 230 นะครับในการใช้งานนะครับ รุ่น Raptor เนี่ยเป็นรถที่เน้นการออฟโรดนะครับเราขับรถออฟโรดเนี่ยเราก็ต้องมีการเที่ยวท่องเที่ยวออกทริปต่างๆนะไปเส้นทางที่เป็นออฟโรดไปกางเต็นท์นะครับนี่เขามีช่องไฟให้เราใช้งานได้ 12 โวลต์นะครับแล้วก็ช่องไฟ 230 หรือปลั๊ก3ตาเราก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้400วัตต์เลยลูกค้าสามารถใช้งานได้ก็เหมาะกับลูกค้าที่เน้นการขับขี่ออฟโรดออกทริปท่องเที่ยวได้นะครับหรือลูกค้าที่เป็นพนักงานประจำนะครับหรือจะแบบพนักงานทั่วไปนะครับก็สามารถใช้งานได้นะสำหรับตัว Raptor Diesel คันนี้นะครับก็ราคารถ 1,769,000 นะครับมีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ ด้านท้ายจะสวยแบบนี้สำหรับตัว Raptor Diesel เราดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในสำหรับรุ่น Raptor นะฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็จะมีช่องแอร์นะครับเราสามารถปรับ ทิศทางของลมแอร์ได้แบบนี้2ข้างเลยซ้ายขวานะครับช่องปลั๊กไฟ 230 นะครับหรือปลั๊ก3ตาเนี่ยเราสามารถ รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้400วัตต์เลยเราก็สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ชาร์จแบตโน้ตบุ๊กได้ภายในฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับแล้วก็มีช่องไฟ USB Drive C ให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้นะครับรุ่น Raptor ทั้งเบนซินและดีเซลเนี่ยเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มนะครับแล้วก็มีเป็นหนังที่หนังกลับที่เขาเรียกว่าหนัง Alcantara เพิ่มเข้ามาด้วยก็ทำให้ดูมีความสปอร์ตนะครับสำหรับตัวภายในรุ่นที่เป็น Raptor ดีเซลแล้วก็เบนซินนะครับภายในเป็นสีดำทั้งหมดเลยสำหรับตัว Raptor ของเรานะครับ สำหรับฝั่งผู้โดยสารคนขับและเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าเลย8ทิศทางนะครับเราสามารถเดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็เอนเบาะได้แล้วก็มีการนวดหลังให้เราด้วยนะปุ่มตัวนี้นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มรอบคันสำหรับตัว Raptor ดีเซลแล้วก็เบนซินนะครับ ปรับไฟหน้าแบบอัตโนมัติแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับเราก็สามารถกดเปิดปิดไฟตัดหมอกได้นะครับการปรับไฟเรือนไมล์หน้าจอเราขับกลางคืนเนี่ยแสงสว่างหน้าจอคนขับเนี่ยมันสว่างไปแล้วก็ลดแสงได้นะครับมีช่องวางแก้วให้คู่หน้าเลยนะครับลูกค้าสามารถซื้อแก้วน้ำหรือแก้วกาแฟเนี่ยสามารถวางตรงฝั่งคนขับได้นะก็ถือว่าเป็นอ c เซสซอรี่เสริม ที่ทำมาได้ดีเลยนะครับช่องแอร์ยาวๆแบบนี้ครอบด้วยสีส้มแบบนี้ก็เป็นแบบฉบับของรุ่น Raptor นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับการปรับพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นการปรับพวงมาลัยไฟฟ้าถึง 4 ทิศทางนะครับ การปรับพวงมาลัยเนี่ยเราปรับยังไงบ้างเราดึงใต้พวงมาลัยมานะเราก็เซต ยืดเข้ายืดออกได้ แล้วก็ขึ้นลงได้นะพอได้ตำแหน่งปุ๊บเนี่ยเราก็ล็อกที่ใต้พวงมาลัยเลย ก็จะเป็นการล็อกพวงมาลัยแบบอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็จะได้รับการขับขี่ที่ตามที่เราตั้งไว้นะครับ การปรับหน้าจอ 12.4 นิ้วฝั่งคนขับมีอะไรบ้างนะครับ Raptor ทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินเนี่ยการปรับตั้งค่าหน้าจอมีอะไรบ้างนะครับ เรากดที่ฝั่งคนขับนะครับนี่ฝั่งขวานะครับ กด 3 ขีดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าของตัวหน้าจอ 12.4 นิ้วนะครับ มี My Bill เดินทางน้ำมัน สถานะออฟโรดนะครับ การลากจูงนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของโทรศัพท์แล้วก็เสียงนะครับ การตั้งค่ามีอะไรบ้างนะครับ การตั้งค่าก็มี กำหนดค่ามาตรวัดนะครับ มาตรวัดความเร็วรองนะครับ แล้วก็ไฟแสดงการเปลี่ยนเกียร์ แล้วก็สามารถเลือกได้ตั้งค่าได้นะครับ โหมดซ่อม บำรุงรถยนต์มีอะไรบ้างนะครับ ตรวจจับแรงดันลมยาง ระบบตรวจจับลมยาง ข้อมูลเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็คุณภาพของน้ำมันเครื่องนะครับ คุณภาพน้ำมันเครื่องเนี่ย เราจะดูว่ารถเราเนี่ยวิ่งไประยะหนึ่ง เราจะดูว่าน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยมีระยะกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายนะครับ เราก็เข้ามาที่เมนูโหมดคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ดูได้เลยว่าคุณภาพของน้ำมันเครื่องเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายนั่นเองนะครับ เราไม่ต้องมาคอยเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดแล้วนะครับ เพราะว่าระบบ Ford Next Gen ของเราเนี่ยเป็นระบบที่เช็คผ่านระบบ Oil Light นะครับ ก็เป็นระบบคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านขวาก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอคนขับฝั่ง 12.4 นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ มี Lane Keeping เราขับรถด้วยความเร็ว 65 ขึ้นไปเนี่ย Lane Keeping จะทำงานโดยอัตโนมัติ จะเป็นการดึงกลับให้รถเราอยู่ในเลนนั่นเองนะครับ Limit ก็คือการจำกัดความเร็ว แล้วจะจำกัดความเร็วรถเท่าไหร่ เรากดเข้าไป แล้วก็เซตบวกนะครับ ความเร็วที่หน้าจอก็จะขึ้นตามความเร็วที่เราเลือกไว้นะครับ เราล็อกไว้เท่าไหร่ เรากดค้างไว้เลยนะครับ ระบบก็จะขึ้นเป็นหลัก10ให้เรานะครับ เราล็อกไว้ที่ 80 รถเราจะวิ่งได้แค่ 80 เท่านั้นนะครับ กรณีถ้าเราจะเพิ่มความเร็ว เราเอาแค่กดเซตบวกค้างไว้ ความเร็วก็จะเพิ่มแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control นะครับ เราจะให้รถเราวิ่งโดยอัตโนมัตินะครับ เรากดเข้าไปแล้วก็เซตความเร็วกดเซตบวกได้เลยนะครับ รถก็จะวิ่งโดยอัตโนมัติตามที่เราตั้งไว้ แล้วก็มีเบรกช่วยด้วย รถคันหน้าหยุด รถเราก็หยุดตามนะครับ เป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วรถคันหน้าออกตัว รถเราก็ออกตัวตาม เป็นระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับ มีการตั้ง ระยะกับรถคันหน้าได้ แล้วกดปุ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ การตั้งระยะรถคันหน้าเนี่ยก็สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 4 ขีดนะครับ4 ขีด 3 ขีด 2 ขีด 1 ขีดนะครับ ในการตั้งกะระยะกับรถคันหน้านะครับ เราใช้ความห่างเท่าไหร่แล้วก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ปุ่มด้านขวาคือปุ่มตั้งค่าหน้าจอคนขับ 12.4 นิ้ว ฝั่งซ้ายก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control ลูกค้าก็สามารถเซตความเร็วนะครับ ที่เท่าไหร่ ล็อกความเร็วที่เท่าไหร่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ หน้าจอ 12.4 นิ้วมีการใช้งานอะไรกันบ้างนะครับ ด้านบนก็จะวัดความร้อนความเย็นของอุณหภูมิน้ำนะครับตำแหน่งของน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตำแหน่งของน้ำมันในถังว่ารถเรามีน้ำมันในถังกี่กิโลวิ่งกี่กิโลน้ำมันถึงจะถึงศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเกียร์นะครับ PRNDM นะครับ เราเข้าเกียร์อะไรอยู่นะครับรถก็จะแสดงตรงตำแหน่งเกียร์นะเป็นไฟสีเหลืองแบบนี้นะครับด้านซ้ายสุดก็จะบอกรอบต่อนาทีของความเร็วรถนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านขวาก็จะบอกความเร็วแบบดิจิตอลเป็นแบบตัวเลขนะครับ ในส่วนของ Airbag ของเรามีทั้งหมด 7 ลูกรอบคันเลยนะครับ จอ Sync 4A 12 นิ้วต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ ระบบจอเนี่ยเขาจะไปลิงก์กับโทรศัพท์ให้เราเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ ไม่ต้องต่อสายชาร์จ USB แบบไร้สายแล้วนะครับ ก็เป็นการใช้งานแบบไร้สายผ่าน Sync 4A ได้เลยนะครับนี่ มีวิทยุรายการโทรศัพท์นะครับสื่อการต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto แบบอัตโนมัติเลยนะครับ การตั้งค่าจอมีอะไรบ้างนะครับ การตั้งค่าจอก็มีระบบควบคุมนะครับ Auto Hold เบรกมือไฟฟ้าแบบอัตโนมัติเลยนะครับตำแหน่งเสียงรายการโทรศัพท์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ การตั้งค่ารถยนต์นะครับ ทั่วไปการเชื่อมต่อการอัปเดตซอฟต์แวร์ ระบบสั่งงานด้วยเสียงของ Ford นะครับโหมด Wireless ต่างๆ เราก็ตั้งค่าได้จากปุ่มการตั้งค่าเลยนะครับ การดูจอกล้อง จากกล้อง 310 องศานะครับ เราจะดูว่ารถเราเนี่ยรอบคันมีสิ่งกีดขวางอะไรหรือไม่ เราก็ดูได้จากกล้อง 310 องศารอบคันได้เลย เราจะซูมด้านหน้าด้านท้ายด้านข้างเราก็สามารถซูมได้นะครับ ปรับแอร์แบบออโต้แยกซ้ายขวาก็เป็น แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่ลูกค้าก็สัมผัสได้ที่หน้าจอได้เลยนะครับ หรือจะปุ่มหมุนแบบ manual ก็ได้นะครับ เพิ่มพัดลมนะครับไล่ฝ้า Max Max AC การกลิ่นเข้ารถหรืออากาศไหลหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับลูกค้าตั้งค่าได้นะครับ มีแท่นชาร์จ wireless USB Type C ฝั่งคอนโซลกลางนะครับ เกียร์ไฟฟ้า e-shifter แบบ 10 speed นะครับ เราสามารถ change เป็นเกียร์ธรรมดา นี่จะมีตัว M ให้เราเราก็กดเข้าไป แล้วก็ change เป็นเกียร์ 10 speed ได้นะครับ ที่พวงมาลัยเรามีแป้น paddle shift เราสามารถ change ได้ 10 speed เลยบนแป้นพวงมาลัยก็จะมีแบบให้เราได้บวกลบได้ในการ change เกียร์ 10 speed เลยนะครับ ระบบ paddle shift นั่นเองนะครับ ปุ่มเบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับโหมดออฟโรด กดคอนโซลกลางเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการปรับโหมดออฟโรดแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มี Trail Control Trail คือ Trail Control ก็คือการขับขี่ออฟโรดโดยอัตโนมัติในการล็อกความเร็วรถเรานั่นเองนะครับ ก็คือใช้งานเราก็สัมผัสที่จอได้เลยนะครับ ปุ่มกด diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้านะครับลูกค้าก็สามารถล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าได้กรณีถ้าเราขับ เส้นทางที่เป็นออฟโรดเนี่ยให้รถล้อหลังเนี่ยมันหมุนเท่ากันนะครับ เราก็สามารถกดใช้งานของ diff lock ไฟฟ้าเฟืองท้ายได้นะครับ หน้าจอก็จะบอกตำแหน่งของบาร์ในการขับขี่บนเส้นทางออฟโรดนั่นเอง ในการเอียงในการหมุนของล้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ จอดอัตโนมัตินะครับ เทียบข้างได้เข้าซองได้ลูกค้าก็กดเข้าไป หน้าจอเขาจะฟ้องให้เราได้ ใช้งานนะว่าเราจะถอยเข้าซอง หรือเราจะ ถอยเทียบข้าง ลูกค้าก็กดตัว P ค้างไว้นะครับ ระบบก็จะขับรถโดยอัตโนมัติในการถอยเข้าซองหรือเทียบข้างได้นะครับ ระบบ traction control ระบบ auto start stop รถเราจะขับให้เองอัตโนมัตินะครับกรณีถ้าเราหยุดรถนะครับสตาร์ทให้เองอัตโนมัตินี่ตัวนี้นะครับ auto start stop นั่นเองนะครับ การปรับโหมดออฟโรดนะครับมีอะไรบ้างรับลุมไปทางซ้ายนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นให้เราด้วยการปรับโหมดออฟโรด7โหมดนะครับมีปกติในการปรับนะครับปกติโหมดสปอร์ตโหมดถนนลื่นนะครับแล้วก็โหมดโคลนร่องแล้วก็มีทรายมีโหมดบาร์5แล้วก็ไต่โขดหิน7โหมดเลยสำหรับตัว Raptor ทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลนะครับโหมดเหมือนกันเลยในการขับขี่โหมดออฟโรดนะครับคอนโซลกลางจะเป็นการใช้งานของปุ่มการใช้งานออฟโรดทั้งหมดทั้งการปรับโหมด 4 Low นะครับแล้วก็ 4A นะครับในการใช้งานนะครับ ทีนี้เรามาที่ด้านบนบ้างด้านบนก็จะเป็นการใช้งานของสวิตช์แบงค์นะครับเมื่อเราต่อสายไฟที่ใต้ฝากระโปรงเครื่องรถเราแล้วเนี่ยเราจะใช้งานช่องไฟของเรามีช่องไฟทั้งหมด6ช่องนะครับเราจะใช้ไฟช่องไหนแล้วก็กดได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับช่องไฟต่างๆเนี่ยก็จะมีค่าไฟไม่เท่ากันนะครับก็มีตั้งแต่25นะครับ15หรือ10เนี่ยเราก็ดูได้จากนะว่าเราจะต่อช่องไหนเราก็เลือกได้เลย6ช่องนะครับ ใส่แว่นตาแล้วก็สามารถใส่แว่นตาได้นะครับไฟห้องโดยสารอยู่ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับนี่แบบนี้เราก็กดใช้งานได้นะครับเซ็นเซอร์ด้านบนกระจกเนี่ยก็จะวัด lane keeping นะครับในการใช้งานกะระยะถนนปะแล้วก็เปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับระบบ AEB เบรกอัตโนมัติก็จะเป็นเซ็นเซอร์ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ คอนโซลด้านกลางก็เป็นช่องใส่ของสำหรับตัว Raptor นะครับเราสามารถใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะครับตรงคอนโซลด้านหน้านั่นเองนะครับ ภายในรอบคันของรุ่น Raptor เนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะเป็นรถออฟโรดที่เน้นการขับขี่เส้นทางที่เป็นออฟโรดได้ดีนะครับ ราคารถ 1,769,000 บาทแบบนี้นะครับออปชั่น ตัวท็อปแบบนี้เซนสไตล์ออฟโรดได้ดีเลยนะครับ สำหรับพี่เป็นเพจทุกท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นของรุ่น Raptor Diesel คันนี้นะครับราคารถ 1,769,000 บาทเป็น Raptor Diesel คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็น Bi-Turbo นั่นเองนะครับตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับลูกค้าสนใจจองออนไลน์นะครับแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถได้เลยนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัย100%เจอหน้าเซลล์กันมารับรถเลยนะครับพี่บิวไหนสนใจก็ทักมาสอบถามได้ช่อง Ford Apple นะครับโทร 065-212-0806 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีรถรุ่น Raptor Diesel สีเทาลัมโบแบบนี้สีสวยๆแบบนี้ให้พี่เป็ดได้ชมกันนะคลิปหน้ามีรถอะไรแต่งที่สวยแต่เราจะมารีวิวให้พี่เป็ดได้ชมกันอีกนะครับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดี